มาเมืองเด้อ มาแล้วปีใหม่ปีใหม่ไปเมืองข้างนอกลูกไป พ่อใหญ่กับลูก เออ ปีใหม่แล้วมีแต่โชคแต่ลาภหลั่งไหลเข้ามา เงินคำหลั่งไหลเข้ามาในบ้านในเรือน ทุกผู้ทุกคน พ่อแม่ ลูกเต้า เอานี่ดกหนูข้ามปีบัดนี้
บ่ได้ลงลงไป
ฝรั่งขึ้นแล้ว
เออเอา เอาทีเดียว
อืม
ว้าว
อืม สวัสดีปีใหม่ โอ้ โอ้ โอ้สวยเลยไหมเอ้ยมาเมือง นี่สวัสดีปีใหม่มีแต่โชคแต่ลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามา สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อ โอ้ โอ้
เออ
โอ้
เบิ่งน้ำเพิ่นก็ได้หรอก
โอ้สาธุ
ไปใกล้กับจุด
คุณน่ะ โอ้
ปวดไปใกล้
สวัสดีปีใหม่ทุกคน โอ้
เออไปใกล้กับจุดแล้วก็ไปใกล้
โอ้ โอ้ โอ้
ปวด
โอ้ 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 นี
ไปไกลขึ้นไกล่
หาลูกหาไฟไปกับเจ้าโอ้
โอ้ นี่วะเนี่ย
โอ้
น้ำเข้า
สวัสดีปีใหม่ อืม คุณทุกหม่องทุกบอนเลยทั้งโคมไฟพี่น้อง โอ้
ข้าวในบ้าน
คุณ
โอ้หลายนัดต้นนี่
หลาย คุณ
แมวพุ่นละโอ้
โอ้ โอ้คุณน่ะ คุณ โอ้
ของแท้
ว้าว
อีก
ระวัง
หนูยับเข้ามาพี่ลูกยับเข้ามาพี่
โอ้มะพร้าว
ไปพุ่นแล้ว
โอ้ เปิดเพลงชาติด้วยจ้า โอ้ทุกด้านเลย รักชาติพี่ลูกทั้งพี่น้องไม้กับแม่อยู่ข้างในเมืองข้างใน ว้าว ขึ้นอีกว้าว
นั่น ลอยลงลงยงมา
ว้าว ว้าว ว้าว
แล้วก็ลองสัตว์อยู่เนี่ย
ชัยชโย
หนึ่งนาที
นี่บรรยากาศปีใหม่มาแล้ว พี่น้องข้ามปีแล้ว
อ่าไปไกล อยากกินเบียร์ไปเสิร์ชผลทาง
ข้ามปีแล้ว
โอ้เต่าดาวไปไกลไปเสิร์ช มึงมีอะไร
อืม ข้ามปีข้ามปี
หืมควันควัน
ฮะ นี่พ่อใหญ่ก็ออกมาเด้ เด้พากันนั่ง แม่น้องไม้อยู่พุ่นไม้เห็นบ่ล่ะ
เห็นมั้ยล่ะลูกแต่สุปีมิตรนอนขุนทางเข้าหลาย
เออ ทางหนองเท่าก็มี
เรื่องกำลัง
ทางบ้านเฮาอีก อุ้ยควรลูกเข้ามา ควรควร ล้างหน้าออกเข้าไปล้างหน้า พี่ ไปกับปีเก่าปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆไหลเข้ามาบัดนี้ อืมไปหนีเออ
เก่า เอาลำลำรวยๆมาบาดปีใหม่
เออ
คนใหม่ล่ะ
พูนพี่น้องทางพุ่น ทางบ้านบาก ล้วนนะ เงินคำลังไหลเข้ามาสุขภาพแข็งแรง
มาคิดหน่อยว่าไม่ตื่นหรอก
นี่ เงินคำลังไหลเข้าโชคโชคมันหมาน อีหล่าคือบ่เสีย เออ โชคโชคมันหมานลำลำรวยๆเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องสุผู้สุคนลำลำรวยๆคือกัน ปีใหม่แล้ว ฮะ ปีใหม่ปีใหม่ สวัสดีปีใหม่สุผู้สุคนพี่น้อง บรรยากาศพู้นนะอุ้ยผู้เพิ่น มันซ่อนผู้
ปลูกฝรั่ง
เออพู้นนะ
หลายหลาย
พู้น
ไม่ใช่ฝรั่งเป็นจูดบ่
ที่ดอกเดียวตั้งคนหลายกว่า
แม่น อุ้ย ฮะ พี่ อ้อมด้านเลยพู้นน่ะอุ้ยพู้นน่ะพู้นน่ะ พู้นน่ะ มันจุด ตายแล้วนก ปิดแฟลชก่อน มันสิบ่เห็น ฮะ ทุหม่องทุบ่อนเลย นะ
ไม่แล้ว
โอ้ยอีพ่อยังเห็นชัดอีพ่ออยู่หน้า
พออยู่หน้าเห็นเบิดแล้ว
เห็นชัดหมด
เอา
อืม
เบิดแล้วสามนาทีสี่นาทีละ
ป้าห้าวบ้านนี้เข้าบ้านนอนลูกเก็บหมอน พ่อใหญ่เข้ามาเด้อ มื้ออื่นมันหมานกันสุผู้สุคนโชคหมานเงินคำหลั่งไหลเข้าเรือนเข้าซาน โรคภัยหลั่งออกหนี
ว่าตาไปบ้านแล้ว
โอ้ยตาปลุกแม่ตั้งแต่บ่ทันได้เที่ยงคืนพู้น อืม นี่พี่น้อง บัดนี้ก็สินอนน่ะตัว ปีเก่าไปเป็นอดีตแล้ว ปีใหม่ บัดนะเขาเจ้ายังจุด สวัสดีปีใหม่ อู้ อู้ เที่ยงคืน นี่ สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าพี่น้องเนาะให้ เอฟ ซี น้องบีทุกผู้ทุกคน ร่ำร่ำรวยรวยให้คำลั่งไหลเข้า
ปะ
โรคภัยไข้เจ็บลั่งไหลหนี
แม่เข้ามาต้องนอนแล้วเข้ามาเล่นกันเถอะ
ไปเข้าบ้านลูกคุณน่ะควร เออ นี่
เอาพัดลมบ่
เออบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ เก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องในเมือง นี่แหละก็บรรยากาศ ส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่มาบัดนี้ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา ทุกอย่างผ่านมาบ่ดีอิหยังกะเป็นอดีตแล้วพี่น้องไปนอนแล้วบ่ เออพ่อใหญ่เขานอนแล้ว ปลุกหลานและย้านหลานบ่เห็น พวกน้องบีเลยนอนอยู่ข้างนอก นี่บ่ได้เก็บสาด เสร็จแล้วร่ำร่ำรวยๆกันพี่น้อง นี่ ไปเขาไปนอนลูกบัดนี้
พ่อลูกคนนุ่งขาวคืนละ
ลูกคนนู้นไหนเขาสิไปมึงหนูอีกเขาก็สิเขานอน แม่ก็สิเขานอนแล้ว ไปพ่อใหญ่กับเขาเรา กี่นาทีแล้ว เออ
ต้องพฤหัสทีนึงละ
ฮะ
ต้องพฤหัสทีนึงละ
วันที่หนึ่งแล้วอ๋อ วันที่หนึ่งแล้วว่าสั่นจะโชคมันมันนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้ำพี่น้องฮะ
ได้เลยล่ะ
มาไปของน้ำ
นี่ โชคมันมันดำดำด้วยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมารอติดตามคลิปหน้า มื้อนี้น้องไม้ก็เห็นปีนี้ สุปีน้องไม้บ่เห็นน้ำหมู <laughs> ปีนี้เห็น <laughs> ปะน้องบีก็สิขอตัวไป ตัดคลิปให้พี่น้องมึงแล้วก็สิไปนอนแล้ว เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้ำชมบรรยากาศน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ไปก่อนสวัสดีจ้าพี่น้อง บรรยากาศของเรา ใครแต่ว่าบ่บ่หนาวพี่น้องเย็นเย็นน้ำหมอกซื่อๆบ่ลมบ่หยัง อากาศพอดีอยู่
น้องพี่ไปไหนอ่ะ
เย็นน้ำหมอกพี่หมอนอยู่ข้างนอกมาเอา
เอาเขาบ้าน
มาเอามาเอา ไปก่อนมื้อนี้สวัสดีจ้า